วัยรุ่นคอกซิ่งพร้อมวิ่งงานบรรทุกหนัก 4-5 ตันกับ Isuzu D-Max คอกรั้วเพลาลอยเครื่อง 3.0 ปี 2023 จดปี 2024 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นสภาพสวยๆพร้อมวิ่งงานสนใจกันนี้น้องแป๊บจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย สาขาสุราษฎร์ธานีวันนี้แบบอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบิน จัด All New D-Max คอกซิ่งพร้อมวิ่งงานสร้างเงินแสนเงินล้านนะคะบรรทุกหนักได้จุกๆ 4-5 ตัน เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันน้องแป๊บกันเลยจ้า ในส่วนของคันนี้ด้านในส่วนของตัวกระจังหน้าใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสีตัวรถเป็นสีเทาแรมโบนะคะมาพร้อมกับ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมอยู่จุดกลางของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะดีไซน์ใหม่นะ ให้ดูหล่อดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ และในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะมีในส่วนของเส้นสายนะลวดลายให้ดูแบบสวยงามมาก ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวต่างๆ ใช้งานมาได้แบบปกตินะคะ เดี๋ยวมาดูแป๊บแต่งหล่ออะไรมาให้บ้างนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเราปรุงแต่งมาให้นะในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กเวลนะคะขอบ 18 ได้ยางปีใหม่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าดอกยางหนาร่องลึก ถ้าเป็นล้อเดิมๆก็จะเป็นล้อขอบ 15 แต่นี้เราจัดมาให้ใหม่นะคะ แต่งหล่อมาให้คู่หน้า ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มด้านข้างนะคะ สภาพสวยๆ ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้นะตรวจเจอรับซื้อคืน 100%นะแบบขายรถสวยพร้อมวิ่งงาน ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะ Isuzu D-Max Spark และในส่วนของตัว กระจกนะคะ มองข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์แต่งหล่อๆมาให้อีกด้วย เบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ ตัวนี้น้องเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยแบบสปาทำความสะอาดให้ใหม่นะลูกค้าจ๋าในส่วนของด้านในตัวนี้น็อตต่างๆ สวยเดิมมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยลูกค้าจ๋านี่เลยเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามมาก ตัวนี้เป็นรอยฝุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ได้มีเก็บสีเก็บงานมานะคะ รถสวยเดิมแน่นอน เดี๋ยวมาดูซอกประตูด้านในนะคะ ตัวน้องเป็นสีเทาแลมโบนะคะ ตัวด้านในก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวน็อตไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนมานะคะ ตรงแผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ให้ดูแบบสวยๆนะคะนี่เม็ดอาร์คต่างๆ ไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้ามาให้แล้วด้วย ในส่วนของตัวด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับตัวคอกรั้วความสูงนะคะ 10 ชั้นครึ่ง เป็นคอกรั้วแป๊บน้ำเงินแซมเลดด้วยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้เรียบร้อย ตัวเหล็กกั้นด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็มีมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า สติกเกอร์สวยงามเดี๋ยวมาดูตรงล้อกันอีกนิดหนึ่งตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะเพลาลอยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ยาง 225/75 ขอบยาง 15 ด้วยนะตัวนี้ก็จัดยางใหม่ไปให้เช่นเดียวกันนะสภาพสวยๆตัวนี้เป็นยางมิชลินมีผ้าใบหนาถึง8ชั้นนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันบ้างนะคะตัวนี้สวดทรงสวยงามมากนะคะด้านหลังนะคะก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆก็ ใช้งานได้ปกติก่อนออกรถมีการตรวจเช็คให้นะคะจากช่างชำนาญการ ด้านหลังสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้พร้อมตัวล็อกด้านหลังก็มีมาให้นะคะล็อกเดิมๆจากโรงงานแล้วเราใส่ตัวล็อกเพิ่มมาให้นะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานนะคะในการบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวด้านหลังแม็กไลเนอร์มีมาให้เพียบพร้อมนะบรรทุกหนักๆได้เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้พร้อมแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันแป๊บกันอีกนิดนึงลูกค้าจ๋าตัวนี้บอกได้เลยว่าช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มมานะคะตัวนี้ในส่วนของตัวแหนบนะคะก็จะเรืองแสงสวยๆแบบนี้เลยนะคะแหนบสาแหรกตรงเตงสกีนะคะโช้คไขว้คู่มีมาให้ครบและมียาง spare มาให้ตัวนี้ดามกระบะล่างมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยและแต่งซิ่งด้วย เหล็กไทเทเนียมนะเหล็กค้ำหลบป้ายด้านหลังแบบแต่งหล่อจัดเต็มมาให้นะคะใครที่ชื่นชอบสีเทาลัมโบต้องรีบจัดนะเดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะสีตัวรถสีเดิมลูกค้าจ๋าดูรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คนะคะด้านข้างนี่เลยกลมสวยทั้งสองฝั่งเลยนะคะตัวยางได้ยางใหม่สวยๆสีเดิมลูกค้าจ๋าคิ้วกันศาสตร์มีให้ทั้งสองฝั่งนะคะกระจกก็ใช้งานได้แบบปกติตัวนี้นะคะมาดูแผงประตูอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้แผงประตูสวยๆนะน็อตเดิมๆด้านในนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงซอกประตูนะคะตัวน็อตไม่มีรอยเปลี่ยนรอยถอดนะคะหรือรอยขันออกมาเลยลูกค้าจ๋ายังอยู่คงเดิมนะคะเดี๋ยวแป๊บให้ชมกันต่อที่เม็ดอาร์คด้านบนกันต่อเลยนะคะ รายละเอียดเม็ดอาร์คด้านบนนี่เลยค่ะลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะลูกค้าที่ดูคลิปนี้สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านในอีกนิดนึง ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวเลขไมล์น้อยมากๆค่ะลูกค้าจ๋า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 27,983 กิโลเมตรเท่านั้นพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้านะคะและที่สำคัญตัวนี้ก็จะได้หน้าจอนะคะขนาด 8 นิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธนะคะเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ต่างๆได้หมดเลยนะคะเรียกได้ว่าใช้งานได้ง่ายนะคะนี่เลย ตัวแอร์ต่างๆ ก็เย็นฉ่ำนะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนลูกค้าจ๋านี่เชื่อมได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของตัวด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปรับแบบอนาล็อกของตัวแอร์นะคะ ปรับทิศทาง ปรับความแรงของตัวแอร์ด้านล่างก็จะมี power outlet มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะใช้งานได้ง่ายและไมล์น้อยด้วยนะ ดีไซน์ด้านหน้าก็จะคุมโทนแบบดีไซน์สวยงามเก๋ไก๋ไปอีกนะคะ ตัวนี้ม่านบังแดดมีมาให้ครบค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นมาให้ด้วย ตัวไฟ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ มีเก๊ะด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มี book service ต่างๆ และตัวน้องต้องบอกเลยว่า กว้างขวางมากนี่เลย กว้างนั่งได้สบายนะ ก่อนขับขี่ก็เลื่อนปรับเบาะนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบ ตัวนี้ก็จะออกแบบเบาะมานะ เป็นเบาะหนังแล้วก็กว้างประมาณ 60-40 นะคะ นั่งได้ประมาณ 2-3 ท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปชมรายละเอียดกันต่อเลยนะคะ ที่ห้องเครื่องหัวใจหลักของตัวรถนะคะ ดูรถรอบคันแล้วต้องไปดูห้องเครื่องของตัวรถนะคะ สภาพรอบๆคันตัวน้องเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวแป๊บสปาให้ใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าก่อนออกรถนี่เลย มาดูห้องเครื่องแบบยังร้อนอยู่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวน้องเพิ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้สภาพห้องเครื่อง Isuzu DDI นะคะ Blue Power ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 2,999 cc ให้กำลังที่ 190 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆ นี่เลย ไม่มีรอยขันไม่มีรอย ถอดนะคะ นี่ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ สวยเดิมแผงกันความร้อนยังสวยอยู่เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์คด้านบนกลมสวยนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดแผ่นเพจกันอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ 4JJ3 TCX ตัวน้องเป็นโมเดลปี 2023 นะคะ ตัวนี้แต่ว่าจดปี 2024 นะคะ ได้ตัวโฉมหน้าใหม่ ก่อนออกรถมันมีการตรวจเช็คให้นะคะ ในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้สำหรับคุณลูกค้านะคะอาแต้มสีต่างๆ มีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ได้ชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องไปแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆสวยขนาดนี้ใครสนใจอยากจะได้รถไปวิ่งงาน จัดหนักจัดเต็มตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มรับจัดมาให้แล้วนะ เสริมช่วงล่างล้อแม็กจัดทรงลงล้อมาให้ ลูกค้าออกรถไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเราจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวมาเยี่ยมสเปคกันอีกครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะคันนี้น้องเป็น Isuzu D-Max ตัว All New เลยนะคะ เครื่อง 3,000 ปี 2023 จดปี 2024 นะคะ จัดราคามาที่ราคา 579,000 บาทผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 10,000 เท่านั้นนะคะใครที่ชื่นชอบคันนี้สายบรรทุกหนัก 4-5 ตันนะคะก็จับจองกับน้องแป๊บมาได้เลย สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0611786999 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะสนใจก็รีบจับจองมาได้เลยนะคะ ดูคลิปน้องแป๊บมาจัดส่วนลดไปเลยมูลค่า 5,000 บาทรีบติดต่อมาเลยนะคะ คิดถึงรถ7มือ2ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ